เห็นไปทางจำไปทางคิดไปทางรู้ไปทาง หาคนใจรวมนี่ยากนะ ยากขนาดที่ พระเดชพระคุณหลวงปู่ยังต้องลำพึงเลย ท่านลำพึงเมื่อวันที่ท่านเข้าถึงธรรมกายว่าลำพึงว่าไงจ๊ะ มันยากอย่างนี้นี่เองจึงเข้าไม่ถึงกัน ต้องเอาดวงเห็นดวงจำดวงคิดดวงรู้มาหยุดเป็นจุดเดียวกันนี่ วันนี้จะพูดเรื่องอาหาร ร่างกายก็มีอาหาร ใจก็มีอาหารนะ ร่างกายนี่อยู่ได้ด้วยอาหาร อาหารของร่างกายคือ ใครตอบได้มั่ง ใครตอบได้ให้นั่งสมาธิฟรี <laughs> อาหารของร่างกายคือ ธาตุสี่ คือดิน น้ำ ลม ไฟ ดินคือของแข็ง น้ำคือของเหลว ลมก็คืออากาศ ไฟก็คือ อุณหภูมิหรือความร้อนในตัว อาหารของร่างกายนี่คือธาตุสี่ ทำไมอาหารของร่างกายคือธาตุสี่ล่ะ ก็เพราะว่าร่างกายนี่นะ สูญเสียธาตุสี่ตลอดเวลา ยกตัวอย่าง